ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้มีรถบ้านมานำเสนอนะครับ ไมตี้ เอ็ก แคปครับสองคันครับ พาชม body รอบๆครับ สไตล์แฮ็กบ่าวดอยต้องรอบหนึ่งรอบเนาะ คืนรอบรถกันครับ โอ้โทษโทษโทษ เกียร์รถ ดูครับ สวยๆครับ สีดำครับ สีดำกับสีเทาครับ ดูครับไมตี้เอ็กแคปครับ ราคาหลักหมื่นครับ เดี๋ยวมีราคาให้ครับสองคันนี้ครับ พร้อมกับหลังคานะครับ หลังคานี่ห้าพันครับ นี่ครับ โอ้สวยๆอยู่ครับ ใครสนใจก็ติดตัวแฮเฮียได้ครับเพราะว่าผมขึ้นเบอร์โทรให้เนาะ ก็ยังดีครับโล ไม่มีทะลุครับโอ้สวยอยู่ครับ ห้าพันห้าพันบาทนะครับเนี่ย น่าจะต่อรองหรือไงครับโทรไปถามเฮียแกเลยครับ ของแคปนะครับเนี่ย เหมาะกับการเอาไปขายของครับขายของตลาดนัดใส่ของเนาะ ไม่ต้องกลัวเปียกครับ แต่ไม่ใช่ตู้ทึบนะครับเป็นหลังคาแบบเปิดข้างครับ ครับ เห็นป้าแกบอกห้าพันครับ จะเชื่อมให้เนาะ ไม่ได้เชื่อมเต็มครับเชื่อมเชื่อมเชื่อมอย่างนี้ครับ อืม น่าจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ หลังคานี้ห้าพันครับเดี๋ยวพาไปดูรถต่อเลยครับ เปิดดูภายในครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สวยแจ่มๆครับ เฟอร์นิเจอร์ครบๆครับ คันที่สองครับ ดูครับโอ้โห เบาะกำมะหยี่ครับคันนี้ สวยๆครับ คันนี้ เท่าไหร่นะหกหมื่นนะครับ นี่ครับ หกหมื่นบาทนะครับไมตี้แคปครับ ราคาหลักหมื่นจริงครับ ดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างก็มีผุนะครับ กระทรวงกระซี ก็มีสนิมบ้างนะครับ ธรรมดาเนาะ ให้ เอฟ ซี ตัดสินใจเลยครับว่าสวยไม่สวยเนาะ เพราะว่าผมแฮกบ่าวดอยเป็นเพียงสื่อกลางนะครับให้ เอฟ ซี ตัดสินใจเองครับ สวยไม่สวยเนาะ ดูครับ แท็กซี่ก็มีสนิมบ้างนะครับ ตามการใช้งานเนาะรถยี่สิบปีแล้วครับ ธรรมดาครับ ถ้าซื้อไปไม่ซีเรียสเข้าไร่เข้าสวนนี่สบายครับ ให้สวยๆเต็มที่ก็ อืมอย่างว่าแหล้วเนาะ มีผุมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่รถใช้ได้ครับ หกหมื่นนี่ถือว่าราคามอไซค์เลยเนาะ น่าจะเข้าไฟแนนซ์ได้ปกติครับ ไปโทรไปถามเฮียแกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ได้ถามเนาะ หกหมื่นนี่ไม่ใช่ว่าราคาเดียวครับ น่าจะต่อรองได้ครับ นี่ครับสวดทรงครับ สองคันนี้จอดคู่กันเลยครับ สวยๆแจ่มๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ